สวัสดีค่ะ สุวพันธุ์ ศรีสังข์สุขค่ะ Estate Corner Agency ค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมที่ดินถมแล้วแปลงมุมค่ะ อยู่พระราม 2 ขาออกนะคะ ใกล้เซ็นทรัลเดอะไบต์โรงเรียนรุ่งอรุณ พระราม 2 โรงพยาบาลนครธน โรงพยาบาลบางมด สำนักงานเขตบางขุนเทียน สำนักงานที่ดินบางขุนเทียน อยู่พระรามที่ 2 ซอย 39 หมู่บ้านวิชิตนคร เป็นหมู่บ้านเปิดนะคะ ถนนคอนกรีต มีไฟฟ้า มีน้ำประปา มีสัญญาณโทรศัพท์ สัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้าถึงเหมาะสร้างบ้านที่อยู่อาศัย ด้านซ้ายมือนะคะ พระรามที่ 2 ซอย 39 และ 1.6 กิโลเมตร จะถึงแยก 49 แปลงที่เราพูดถึงอยู่นี้ด้านขวามือค่ะ รั้วสีขาวเขียวนี้ค่ะ 246 ตารางวา หน้ากว้างอยู่ที่ 25 เมตร ที่ดินหันทางทิศเหนือ ซึ่งจะโดนแสงแดดน้อยมาก ยังเป็นทิศทางลม มีลมพัดผ่านเย็นสบายตลอดทั้งปีค่ะ ต่อมาค่ะ ด้านเมนนะคะ ด้านเมนคือซอย 39 ด้านนี้นะคะ ทางซ้ายมือของเรา จะมีหน้ากว้างอยู่ที่ 19 เมตรค่ะ จะเห็นได้ว่าถนนหน้ากว้างมาก สามารถจอดรถได้มากกว่า 5 คัน รถสวนไปมาได้สะดวก มีระบบท่อระบายน้ำวางเรียบร้อย รั้วกำแพง ขอบเขตชัดเจน ไม่มีร้าว ไม่มีทรุด ค่อนข้างดีค่ะ เงียบสงบ เพราะอยู่ในโซนของหมู่บ้าน ที่ดินตรงนี้สามารถทะลุออกไปทางซอยวัดยายร่มนะคะ แล้วก็ถนนพุทธบูชา เชื่อมไปทางประชาอุทิศสุขสวัสดิ์ก็ได้ด้วยค่ะ เรามาชมบรรยากาศภายในแปลงกันดีกว่าค่ะ ภายในแปลงปลูกละมุดฝรั่ง กล้วย มะม่วง กระเพรา พริก มะเขือเปราะ สีเหลือง และพืชผักสวนครัวต่างๆค่ะ เดินไปทุกจุดนะคะ ดินมีการเซตตัวอย่างดีค่ะ เพราะว่าถมมามากกว่า 5 ปี มีความสูงของดินสูงกว่าถนนโดยเฉลี่ยประมาณ 10-15 เซนติเมตรค่ะ ทางกายภาพของที่ดินแปลงนี้มีความพร้อมในการสร้างบ้าน ซึ่งจะทำให้เราคลายกังวลเรื่องของการทรุด การร้าว น้ำท่วม และชุมชนรอบข้างเป็นบ้านเดี่ยว ซึ่งทำให้เรามีความเป็นส่วนตัวเป็นสัดเป็นส่วนไม่พลุกพล่าน แล้วก็สามารถจัดสวนปลูกต้นไม้ทำกิจกรรมในครอบครัวและสัตว์เลี้ยง มีพื้นที่จอดรถสะดวกสบาย สนใจข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดชมเพื่อจะสร้างบ้านในฝันนะคะ โทร 098-845-6654 ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามและสวัสดีค่ะ